ตัวเดียว7 ขีดตัวใหญ่มากจานบะเล่บะเล่นทำโมสังโคน้ำเข้มข้นมากคลุกจนเหนียวนึกๆเนี่ยแม่เอ้ยพริกเป็นหม้อๆเลยใช้ของดี
ต้มเองเคี่ยวเอง2 วันแก๊สหมด
ลำใบลำบอด30 ปีแล้วเนี่ยจะได้ให้ลูกค้าสะดวกกินง่ายได้รสชาติอร่อยเหมือนอยู่ที่ร้านทุกรสมีอยู่ครบเลยเสียงไข้หัวดังไปถึงข้างนอกเลยนี่ไงมาฟังเสียงไข้หัวเจตานี่แหละมาดูกันเจตากำลังเมามันกับการตำโคก
กำลังมองมาตำให้ลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าจะเร่งเดี๋ยวลูกค้าจะมองหน้า
โอ้อยู่ในนี้เย็นสบายดีพริกเป็นหม้อๆเลยนะครับพริกขี้หนูสดนี่พริกแห้งน้ำปลาร้าที่นี่คือรสชาติจัดจ้านผสมเสียงหัวเราะของเจ๊ตายเข้าไปมันก็เลยลำใบลำบอด
ลูกค้าชมว่าอร่อยมันก็มีความสุขแล้วพี่
แม่นโอ้ดูก่อนปูตัวบาเล่บาเล่นตัวเดียว7 ขีดโหนี่มาร้อนๆเลยเนี่ย
ปลาร้าทำเองด้วยนะคะต้มเองค่ะต้มเองเคี่ยวเองใช้เวลาเคี่ยว2 วัน 2 คืนนะคะ2 วันแก๊สหมด
โอ้โห
เพราะว่าเราต้องเคี่ยวเพราะว่าเวลาเราเคี่ยวเสร็จเนี่ยเราต้มแล้วเรากรองใช่ไหมคะพอเรากรองเสร็จเนี่ยเราจะปกติเขาเอามาขายให้ลูกค้า
ครับ
เลยแต่อันนี้ต้องเอาขึ้นหม้อมอเตอร์หมุนให้มันแห้ง
อ๋อ
คือต้องยอมเปลืองแก๊สหน่อยอะใส่มอเตอร์แล้วหมุนทิ้งไว้
อ๋อคือมันข้นหรือมันหนืด
ถ้าเหมือนเราต้มน้ำตาลอะต้มยังไงให้มันเหนียวเราก็ต้องต้มนานๆถูกไหมคะอาจจะใส่น้ำน้อยแต่ต้มนานๆก็หม้อสแตนเลสนี่พังเป็นใบๆที่ตูดมันทะลุ
อ๋อมันเคี่ยวไปทั้งวันทั้งคืน
ต้องไปเปลี่ยนที่ปักให้เขาแบบ
หนังหนา
ใส่ให้มันสแตนเลสนะคะ พังเป็นใบๆ
คือหม้อพังไม่ว่า
ค่ะ
แต่ลูกค้าต้องได้กินอร่อย
ใช่ถูกต้องค่ะประมาณสัก6-7 ใบแล้วค่ะที่ต้องเปลี่ยนหม้อเพราะมันทะลุนะคะแต่ถ้าเป็นหม้อสแตนเลสหนาๆนะไอ้ที่ต้มแบบนั้นอันนั้นหัวเป็น10-20 ใบแล้วเพราะมันพัง
มีเคล็ดลับไหมคะตำยังไงไม่ให้เมื่อยแขน
มันเมื่อยแต่เวลาเราได้คุยกับลูกค้าเราได้อะไรแบบมีลูกค้ามาพูดคุยแบบไม่กลัวเจ๊เสียงดังไม่ตกใจเจ๊รับกับเจ๊ได้ มันก็เพลินพอตกเย็นมาเราก็อ้อนสามีหน่อยสิว่าแม่สามีขาแม่ปวดแขนค่ะแม่เอาสีไปให้แม่หน่อยนะคะก็หายละ
อันนี้เคล็ดลับความสวยหรือเปล่า
ถูกต้อง
เลยสวยได้ขนาดนี้เพราะว่าอ้อนสามี
อ้อนสามีเอาไปใช้ได้นะไปดูรูปภาพข้างหน้าได้เลยหลักฐานยืนยันที่หอมแก้มอยู่ข้างหน้าเอาสาเอาไปโชว์นั่นน่ะให้เขาหมั่นไส้เล่น
มาแล้วครับตัวนี้280 บาทงวดหน้านะครับปูม้านึ่งตัวใหญ่มากดูกล้ามใหญ่มากวางกล้ามแต่อันนี้เพิ่นขายตามราคาฮังเซ็งเนอร์ถ้าปูมาถูกเพิ่นก็ขายถูกมาแปลงเพิ่นก็ขายตามต้นทุนนะเอาละเดี๋ยวแม่ยูกินส้มตำปู
แซ่บๆ เปรี้ยวนำโดดกลิ่นมะนาวกลมกล่อมหอมถั่วนะคะปูบักเอ้งเลยค่ะดูค่ะปูนะคะความอร่อยอ่ะปูสดจริงค่ะถ้าปูสดไม่จริงเนี่ยจะแกะออกมาเนี่ยมันจะไม่เป็นกันเชียงปูเลยนะราดด้วยน้ำส้มตำนะคะสด หอมน้ำส้มตำอร่อยจริงค่ะ
ส้มตำโบราณใส่ปลาแห้งตัวเปิ้นเอาถั่วตำจนค่อนข้างแล้วนะจานบะเล่บะเล่น50 บาททำโมสังโคน้ำเข้มข้นมากถั่วนี่ใส่บะอั้นดูคุกจนเหนียวนึกๆเนี่ยมันจะบะลำได้จะใดเนี่ยเจ๊ตายบรรลือโลกเนี่ย แม่เอ้ยเข้มข้นเจ้าประคุณซ่องส้มมาก่อนเลยหวานมันเค็มมันเพราะถั่วลิสงให้บะเขือเทศราชินีมากุ้งแห้งตัวใหญ่ๆเนี่ยความเข้มข้นของตำส้มเบิ้ลจานนี้พ่อหนึ่งเพิ่งเคยกินครั้งแรกตำไทยโบราณใส่ถั่วต้องยกให้เป็นเจ๊ตายส้มตำบรรลือโลกเลยอันเนี้ย ทุกรสมีอยู่ครบเลยขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งสั่งเผ็ดมากถ้ามาให้สั่งเผ็ดธรรมดาก่อนเนอะไม่รู้จิ้มเลย
ความเข้มข้นของน้ำส้มตำมันไม่ใส่นะคะ นี่ไม่ได้ใส่ปลาร้าด้วยนะ เจ๊ต่ายเขาใส่กุ้งแห้งสิคะ รสชาติกลมกล่อม ถ้าไม่ใช่คนที่ชำนาญตำส้มตำจริงๆเนี่ยตำไม่ได้รสนี้เลยค่ะ
สายซีฟู้ดมันมีส้มตำกุ้งสดด้วยและส้มตำปูม้านี่จะแบบนึ่งก็ได้แบบสดก็ได้เนอะ
ต้องเอาใจสามี อันนั้นสามีเอาใจค่ะของป้าต่าย อันนี้เราเอาใจสามีแทน <laughs> คนละเวอร์ชั่นนะคะป้าต่าย
ตะกี้บักเก็มบัดเดี๋ยวนี้เก็ม เก็มแค่มือ จำครับแล้วเมนูที่ขายดีที่สุดในร้านของเจ๊ตายนี่อย่าง
ส่วนใหญ่จะทุกอย่างตำปูม้าตำกุ้งสดตำกุ้งสุกตำป่าตำซั่วตำหอยดองตำแตงตำผลไม้ตำแคบหมูแล้วแยกน้ำก็เจ้าแรกของประเทศไทยเลยนะคะต้นตำรับนะ
นี่ เนี่ย30 ปีแล้วที่เปิ้ลส้มตำแยกน้ำถ้ามันต่ำไปเลยเนี่ยไปถึงน้ำมันเปิ้ลฮ้องว่ามันคายไปแล้วกบลำอันนี้ไปถึงบ้านก็ไปแค่เทผสมเลยถึงบ้านลำเหมือนกินตี้ร้านเก็บได้ใส่ตู้เย็นเก็บได้อยู่วัน2 วัน 3 วันเนาะครับ
ครับตัวน้ำเนี่ยอยู่ได้เป็นเดือนเลยครับเวลาทำไม่ต้องใช้ครกเลยนะครับเอาถั่วเอาปูออกจากถุงนะครับ
ครับ
แล้วเทน้ำนี่กลับลงไปถุงแล้วเราก็อย่างนี้เลย
ขยำเลย
จนมันเห็นว่ามันนัวเข้าเส้นเข้าน้ำปุ๊บเราก็ไปเทใส่จานเอาปูเอาถั่วโรยกินได้ละ
เปิ้ลเนี่ยมา30 ปีประสบการณ์ของเปิ้ลเนี่ยจะได้ให้ลูกค้าสะดวกแล้วก็กินง่ายได้รสชาติอร่อยเหมือนอยู่ที่ร้าน
คนคิดคือแม่ค้าข้างในส่วนอันนี้จะเป็นตำมะม่วงแบบตำปลาป่น
ตำมะม่วงปลาแห้งข้นมากเลยครับอันนี้ตำปลาตื่นบ้านเฮาหรือตำกระท้อน
แบบเดียวกัน
คล้ายๆกับตำมะม่วงคือเครื่องเป็นปลาแห้งเหมือนกันของเปิ้ลสดตลอดพ่ออย่างน้ำแข็งเป็นเกิงถังพุ่นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเย็นอยู่ตลอดเวลานี่เปิ้ลมีน้ำปรุงขายเป็นขวดๆด้วย
ครับ อันนี้ก็ผมก็ทำเจ้าแรกเหมือนกันเอาไปใส่ตู้เย็นเก็บไว้มีของในตู้เย็นอะไรก็มาจับมาคลุกได้เลยหรือจะเอาไปหมักหมูแล้วเอามาย่างก็อร่อย
อ๋อ อ๋อเป็นหมูปักปลาร้าเนาะ
ใช่ครับ
ด้วยความละเอียดของเปิ้ลนะครับตำปลาร้าเนี่ยแบบเผ็ดน้อยเลยตำปลาร้าแบบเผ็ดปกติและนี่ตำไทยเผ็ดน้อยนี่น้ำปลาร้าสุกเข้มข้น
อันนี้สำหรับไปใส่แกงนะฮะใส่แกงใส่น้ำพริกอันนี้ไปปรุงเองสำหรับไปปรุงเองแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละอันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วไปถึงก็ใส่ได้เลย
เป็น แล้วขวดใหญ่นี่อย่างครับ
เป็นน้ำผึ้งครับ
อ๋อนี่น้ำผึ้งอันนี้มันมีคนเอามาแอบใส่ไว้เนี่ยตำลาวปลาร้าดิบปลาร้าดิบเขาบกเล็บเลยนะเป็นตัวตัวหรือเป็นตอนตอนเลยเนอะของในร้านเจ๊ตายมีให้เลือกเยอะบางคนมาแล้วคนเยอะอยากขยิบอันไหนก็ยิบไปเลยเนี่ยยังต่ำเนี่ยไข่เค็มอันนี้สำหรับแยกน้ำมาดูเปิ้ลเอาปูมาลวกเสร็จแล้วเอามาใส่เป็นถุงๆคือ1ชุดอันนี้เครื่องของจริงเส้นมะละกอถั่วมะเขือเทศราชินีถั่วใส่เป็นถุงแพ็คเรียบร้อย
ก็ ใช้มะเขือเทศอย่าง ถั่วอบอย่างดีนะฮะ
สารพัดเลยเปิ้ลเตรียมไว้เพื่อความรวดเร็วนี่อันนี้ยำหนังจัดลำแล้วนะครับเนี่ย ใครมักขนมเส้นก็ยิบไปคนเดียวเนอร์ขนมเส้นสดนะไก่ย่างก็มีปีกสะโพกมีปีกไก่ย่างสะโพกไก่ย่างอยู่ฝั่งตรงข้ามเจ๊ต่ายส้มตำนะข้างมินิบิ๊กซีเนี่ยดูนะครับตามเข้าร้านนี่คือของกินทุ่งล้วนบะหมี่ตี้ว่างเปล่าสำหรับเอามาโชว์นะฮะเป็นแคบหมูเป็นไร้มันคือทุกอย่างสำหรับขายกะหล่ำปีผักชีฝรั่งผักบุ้งอยากกินอย่างยิบใส่ถุงไป
ครับ ได้ตามใจชอบ
ปูม้านี่เอาปลาร้าด้วยไหมคะ
เจ๊ต่ายกำปูมาเป็นตัวตัวเลย คือของทุกอย่างเปิ้นเตรียมของไว้หมดเวลาเปิ้นเนี้ยมันก็ง่ายทุกอย่างอยู่ในมือเปิ้นหมดมะนาวนี่คั้นไว้เป็นตุ่มเล็กๆนี่เป็นมะนาวแป้นนะครับ
อ๋อต้องจ้างค่าคั้นเขาค่ะเขาจะมีเครื่องคั้นให้ค่ะลูกอากุ้งสดแม่รบกวนหน่อยค่ะก็ขอบคุณค่ะ
ผมช่วยครับ
โอ้พี่หนึ่งจะเป็นเด็กเสิร์ฟตั้งแต่เมื่อไหร่
มาแล้วครับ <laughs> ทุกอย่างดูสลับซับซ้อนแต่ไม่ยากสำหรับเจ๊ต่ายเพราะทำทุกวันโอ่งไหนเป็นอะไรอย่างเจ๊ต่ายหูหมด30 ปีนะครับประสบการณ์เนาะ
30 ปีตำนาน
ตำนานนี่หมายตำทั้งวันทั้งคืนเลยนะ แต่ถ้าตำแป๊บเดียวกับแป๊บเดียว
นะคะ
นี่ปูม้าสด
อันนี้คือยังตัวเล็กอยู่นะคะยังไม่ใหญ่นะคะปกติมันจะตัวใหญ่กว่านี้นะคะถ้าไซส์นี้ก็280นะคะทำเองค่ะต้องเอามาล้างต้องเอามา
สดๆเขาล้างแล้วเสร็จแช่ฟรีซพอจะตำเข้ามาแช่น้ำแล้วก็ตำเลย
ถ้าไม่ ใช่มันจะได้สะอาดนะคะเหมือนได้ล้างอีกรอบนึง
โหกุ้งแห้งตัวไปเล่นเลยโน่ของทุกอย่างใช้ของดีทั้งนั้นเลย
ปูถ้าเราไม่เอามาแช่ฟรีซมันไม่ได้เพราะเราซื้อมาเราต้องมานั่งล้างนั่งทำ
อ๋อไม่แล้วมันจะได้สดตลอดเวลานะครับ
ใช่ค่ะไม่งั้นมันจะแบบแล้วอีกอย่างมันจะได้ไม่คาว
โอ้ 280 บาทจานใหญ่มากป้าตายทำได้เร็วมาก มาผมช่วยเสิร์ฟ
ขอบพระคุณค่ะ
ของต้นไหนนะครับต้นนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
มาร้านเปิ้ลอย่างที่ช่วยได้ก็ช่วยเปิ้ล
ลูกค้าบอกเจ๊ต่ายว่าอยากห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามลาลูกค้าสั่งกำชับไว้เลยเหนื่อยพักผ่อนได้ถ้าไม่ทานเผ็ดถ้าระบุเม็ดได้ยิ่งดีค่ะ
เนี่ยต่อ เคยมีลูกค้าสั่งเผ็ดสุดกี่เม็ดคะ
โอ้โหเขาบอกเอาเผ็ดสลบไม่เอาเรื่องเราก็จะถามคำถามที่ขึ้นมาทันทีถ้าคนไม่เคยเจอเจ๊นะเคยกินเจ๊ต่ายหรือยังเคยมาหรือยังเคยสั่งหรือยังถ้ายังไม่เคยกินกรุณาอย่าสั่งไม่งั้นคุณจะกินไม่ได้เสียดายเดี๋ยวเหลือที่โต๊ะแม่ค้าตามแม่ค้าจะไม่ชอบแม่ค้าจะหงุดหงิดมากถ้ากินไม่หมดนี่เขาก็บอกว่ากินได้แน่ใจนะพอเราตามเสร็จปั๊บไหนโอ้โหมีลูกค้ารายหนึ่งเนาะต้องวิ่งหายากระเพาะให้ทานเลยนะคะ มันก็เลยเป็นคำถามที่แม่ค้าต้องถามลูกค้าว่าเคยกินเจ๊ต่ายหรือยัง
ต้องลองชิมก่อนกินก่อนแล้วจะเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยบอกแม่ค้า
เจ๊ต่ายเป็นคนบุรีรัมย์เราจะย้ำเสมอว่าแม่คนบุรีรัมย์นะแม่คนอีสานนะเพราะแม่กินพริกสดเป็นเม็ดเม็ด
วันนี้ลุงหนึ่งแทบจะไม่ได้อู้อย่างเพราะเจ๊ต่ายเปิ้ลบรรยายสรรพคุณ คือครบทุกอย่างเลยว่าในร้านนี้ลำทุกอย่างใครอยากกินอย่างแล้วแต่ชอบตำส้มเนี่ยรสชาติต้องจัดจ้านกินแล้วลำเฮาอยู่บ้านเฮาก็กินใจ
เหมือนมาเที่ยวบ้านน่ะ
ก็กิน ไม่เอาบ้านเพื่อน แบบซื้อกลับบ้านเริ่ม 10 โมงถึง 3 ทุ่ม แต่ถ้าจะกินในร้านคือเจ๊ตายมาต่ำสดๆเนี่ย
แต่ถ้านั่งทาน
11 โมงครึ่งโดยประมาณจนถึงสัก 5 โมงเย็น
ถึง 5 โมง
แต่ถ้ามาเร็วกว่านั้นก็นั่งรอกำเนอร์เจ๊ตายอาบน้ำแต่งตัวอยู่ด้วยจะบางงาม ร้านเปิ้ลอยู่ตรงปากทางเข้าหมู่บ้านเชียงใหม่วิลล่า1ป่าแดดใกล้ๆสะพานข้ามน้ำปิงตรงภาค 5 นี่นะ ฝั่งตรงข้ามตำรวจภาค 5 เนอะครับเนอะฝากร้านเจ๊ตายส้มตำบรรลือโลกไว้ในใจพี่น้องเตเนอร์แวะมาหาเจ๊ตาย มีโต๊ะประมาณ 5 โต๊ะ ถ้าต่อคิวยาวก็ซื้อไปกินที่บ้านเจ๊ตายรับประกันว่าอร่อยเหมือนกินที่ร้าน ลูกค้าบอกว่าถ้าจะมากินฮื้อล้ำต้องมีเสียงเจ๊ตาย เสียงไข้หัวเจ๊ตาย ถึงจะล้ำเต็มร้อยนะครับเนอพากันมากินนะครับ ร้านเจ๊ตายส้มตำลุงหนึ่งเพิ่มฉายาว่าเจ๊ตายส้มตำบรรลือโลกเนอ
ให้กี่ดาวคะ
5 ดาวเต็ม